อากาศฝนตกช่วงนี้นะคะ เวลา6 โมงเย็นไม่รู้จะไปไหนดี มากินเหล้าดีกว่า <laughs> กับรายการบาร์ลับค่ะ
I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah.
เนื่องจากวันนี้นะคะ เราอยู่แถวๆแบบว่าฝั่งธนก็เลยแบบแวะมาเยาวราชกับสาว คนเดิม
เดิม
จริงๆร้านเนี้ยรุ่งเลยคอมเมนต์มามันเป็นยังไง
ตอนแรกอะคิดว่าอยู่แถวแถวเพลินจิตไม่ใช่ ซอยเนี้ยอยู่แถวเยาวราชชื่อซอยนานา
ซึ่งในซอยเนี้ยบาร์เยอะมาก
แต่ทีเนี้ยไหนๆมาเยาวราชก็เลยอยากนั่งบาร์ที่เป็นแบบกลิ่นอายความเป็นจีน
ตีนกา
จีน
เอางี้เอาเป็นดื่มเบาๆมาให้หนูก่อนค่ะแต่
กินอาหารอะไรอย่างงี้ก่อนเลยเหรอ
ดูเป็น signature อิ่มมากมากินอาหารเลยกินข้าวมานี่เพลงที่เขาเปิดนะคะ จริงๆอ่ะเรามากันไวมากเลยเนาะมาตั้งแต่แบบว่าพระอาทิตย์ยังไม่ทันตกดินแล้ว
ร้านเพิ่งเปิดมาเลย
เช้าแรกวันนี้เรานัดเจอกันแบบตั้งแต่เช้าแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนดีเอ้ยก็มาดื่มๆละกัน bye bye แบบคนแก่
ใช่ คือ ไม่ค่อยถนัดนะ
ยังอีกยังไม่ค่อยถนัดอีกจริงๆที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันดีกว่า
แก้วแรกมาแล้วเขาบอกว่าเป็นเบียร์จีนเป็นเบียร์บ๊วยบวกกับความเป็นพีชเล็กๆ signature เขาบอกว่าให้ลองกินไปก่อนครึ่งแก้วและนี่จ้ะ มีบ๊วยให้หย่อนบ๊วยลงไปในแก้ว
ก็รสชาติก็จะเปลี่ยนอย่างเงี้ยหรอ
รสชาติก็จะเปลี่ยนไปแต่อีกครึ่งแก้วก็จะเป็นรสชาติบ๊วยๆเค็มๆ
น่าสนใจได้ลองชิมสิ
ปัง อุ้ยอร่อย
มันหวานใช่ไหม
มันหวานหวานเค็มเค็มเล็ก
เหมือนน้ำบ๊วย
ๆมันไม่ขมอ่ะอร่อยนะ
ว้าวดีเจเลิกจริง
คืออันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ที่หนูสั่งไปเหรอมา
มึงกินของหวานเหรอ
สั่งอะไรเอ่ย
คิดว่ามันคือม็อกเทลอ่ะคืออะไรอ่ะ
มันคือ mocktail decoration เป็นแบบนี้
แล้วคือเราก็ต้องทดเหรอคะ
โอ้โหมึงเท่อะ
ไหนซิลองนี้ซิลองนี้คือซินนะคะไม่สามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้นะคะเนื่องจากผัวห้าม รีวิวดิมันเป็นยังไง
อร่อยมันเหมือนลิ้นจี่นะคะลิ้นจี่ผสมแบบผงอะไรไม่รู้
ผงพะโล้หรือเปล่าเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรนะอบเชย
อ๋อกลิ่น cinnamon
มันนอกมากเลยอบเชยอ่ะบอกเขานะ
เปิดทั้งหมด2รอบนะคะคือ 11 โมงครึ่งถึง 3 โมงครึ่งนะคะก็คือขายเหมือนกับตอนมืดเลยคือขายแอลกอฮอล์แล้วก็อาหารเหมือนกัน ขอเจขอบเดี๋ยวลองชิมสิ หอมมากเลยอะ Flying Lotus ค่ะ อร่อยเหมือนนมโยเกิร์ต ปลาท่องโกะแบบปลาท่องโกะผัดพริกเกลือ
ง่ายๆเนาะ
ง่ายๆค่ำคืนนี้ฮะ ตูสั่งเป็นโบโชมา คือมันจะเป็นแบบว่า base แบบวิสกี้ cinnamon นะฮะ แล้วก็มี pineapple มีมะนาว ประมาณนี้ เปรี้ยวๆหวานๆ ลองชิมดีกว่า ยังไม่ได้ลองเลย คือต้องบอกว่าเหล้าที่เนี่ยถ้าใครไม่ชอบเครื่องเทศอ่ะจะไม่ชอบเลย เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะเอาแบบพวกเครื่องเทศต่างๆค่ะไป infuse กับพวกเหล้ามันก็เลยจะ base มาเป็นแบบกลิ่นมีกลิ่นนิดนึงก็เหมาะกับที่นี่นะ ถ้าใคร
ก็คือทำเขาก็คือ
อยากลองอะไรแปลกใหม่ก็ต้องมา
ดีไซน์อะ decoration ตามสถานที่ของเขาด้วยอะเข้าใจปะไม่นั้นมันก็จะเหมือนกันทุกๆที่ไปแต่ถ้าคนที่ชอบแล้วว่าก็คือจะชอบเลยนะ
ตัวอย่างเช่นของตูนเนี่ยจมูกที่เกาหลีมันก็เป็น feel นี้
เขาก็จะเป็นจมูกอีกที่หนึ่ง
เป็นคนละทรงกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบนมที่ไทยกับนมที่แม่ให้มา
นมที่ผู้ชายคัน
มึนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ move ร้านกันก็อยู่ในซอยๆนี้แหละนะคะแต่ไม่บอกว่าร้านอะไรว่ามันเป็นบาร์ลับ ตอนเช็คบิลน่ะเขาให้อันนี้มาด้วยเนี่ยที่มันเป็นบ๊วยแผ่นน่ะบ๊วยแผ่นใช่คิดถึงมากเลยอ่ะเหมือนสมัยเด็ก มาไม่ไกลกันนะคะ ก็จะถึงบาร์อีกบาร์หนึ่งนะคะที่เราจะมาดื่ม hang out กุ๊กกู เราเข้ามาร้านนี้ค่ะคุณผู้ชมคือคอนเซปต์เขาอะเป็นการแบบทำเหล้าจากน้ำผึ้งน้ำผึ้งแล้วทำไมนะ
บาร์เทนเดอร์เขาชื่อพี่นิกพี่นิกก็เขาได้รางวัลจากเมืองนอกด้วยพี่นิกก็เขาเก่งมากเวลาสมมติว่าบริษัทไหนที่เขาจะคิดเครื่องดื่มมาพวกไซรัปอะไรอย่างเงี้ยเขาจะจ้างพี่นิกไปเพื่อลองสูตรลองอะไรมาไปคุยกับเขาได้เขาดังมากจริง
อุ้ย ถือว่าเลิศนะเราได้มากินในระดับตำนาน
เมนูเขาก็จะเป็นผึ้งๆประมาณนี้
เจ้าผึ้งแต่จริงๆน้ำผึ้งอ่ะเขาไม่ได้แบบมันไม่ใช่มีแค่คำว่าน้ำผึ้งอ่ะมันมีน้ำผึ้งนู้นน้ำผึ้ง
เจ้าผึ้ง
ๆเออ
นี่อะไรเงี้ย
น้ำผึ้งดอกไม้น้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งใดๆมีหลายน้ำผึ้ง
แล้วถ้าสมมติว่า กินเสร็จอะปากเราจะบวมเพราะว่าผึ้งต่อย
<laughs> มีผึ้งจริงๆเหรอ
เรากินค็อกเทลทำไมเราต้องกินกับขนมขาไก่ด้วยอะ
จริงๆมันขนมอะไรก็ได้เนาะ
เห็นไหมล่ะมือเพื่อไว้ให้ปากมันไม่ว่าง
ไม่ใช่ก็ร้านที่กูไปกับมึงล่าสุดแต่มันก็ขนมขาไก่
จะได้รู้สึกเหมือนกับว่ากินไปสนุกไปเนาะ วันได้ไหม
มึงจะให้เขาเสิร์ฟขนมมากะลองมันก็ยังอยู่ คือต้องบอกว่าของตูเนี่ยเป็นสดชื่นสดใสเจก็จะกินปานกลางของอีลุงยากสุดคือเขาบอกว่าอันเนี้ยเกือบเท่า dry martini แต่ไม่เท่าคือ dry martini เป็นอะไรที่แรงมากและเป็นคนที่มีคลาสนะกินพูดกันเลยเรื่องจริงเรื่องจริงเอามาชน
รอดู ไม่กินแล้ว
หอมอะ
แรงแต่ปัง
แรงอันเนี้ยร้านเนี้ยรู้เลยว่าเมา
แรงแต่ปัง แรงแต่ปัง
แล้วเมื่อกี้คือไม่รู้เลยแล้วเมื่อกี้เหมือนกินน้ำผลไม้
ก็เจอร้านนี้แหละ
แต่อะไรก็ทำอะไรอีลุงไม่รอดพี่คนนี้มันเป็นคนเมายากมาก
เขาบอกว่า
ก่อนหน้านี้เราไปร้านไหนมาไม่บอก
ไม่บอกห้ามบอกขอลองแก้วลุงนิดนึง
นี่เหรอ ไม่ก็กิน
มากินเหล้าเพียวกูรู้มึงชอบ
ร้อนคอ
กูรู้มึงชอบมึงกินอันนี้ของกูแล้ว ของกูอร่อย ของกูอร่อยสุด
ของอีตูนง่ายมาก
จริงสาวที่เคยปาร์ตี้ด้วยกันมาทำไมวันนี้ถึงหยุดเปิดใจเลยรายการเจาะใจ
คนเราอ่ะต้องรักสุขภาพมากขึ้นค่ะ
คนเราต้องรักสุขภาพมากขึ้นมันเป็นไปไม่ได้ที่ออกมากับเพื่อนแล้วมึงจะไม่ดื่มเลย
คนเราต้องใจแข็ง เราจะได้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง
เอาดีๆเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
เราต้องรักสุขภาพ
มึงคงเป็นคนที่แบบปลงแล้วอะละทางโลก
ไปบวชมา
เออบวชแล้วไง
ดีนะสุราเมรยะ แก้วนี้ชื่อว่าซินนี่หัวชาย
ค่ะก็คือเป็นแก้วของซินนะคะ ที่พี่เขาคิดให้เลย
ประกอบไปด้วย
ครีมนะคะ ดอกไม้แล้วก็
ไม่ใช่เยี่ยวกู แล้วก็ดอกไม่บานไม่รู้โรยซึ่งอันนี้กินได้ละก็คือไปทำอบแล้วก็อะไรเรียบร้อย
ค่ะ
ได้
จริงเหรอ
เออกินได้กินน้ำตามกินน้ำตาม
กินไม่ได้เขาบอกจริงๆมากินได้ไหมคะพี่
เห็นไหมล่ะ
หนูว่ามากินไม่ได้
มันก็กินไปได้ เป็นยังไง
มันคือเคี้ยวอะไรสักอย่างอ่ะ
เหมือนยาเหรอ
ยิ่งกว่ายา นี่มากินไม่ได้
อ๋อตรงนี้ประกอบไปด้วยฮันนี่โฟมจริงๆโฟมอันเนี้ยเอาไว้ใช้ล้างหน้า
ค่ะ
อ่ะมา
มึงทำค่ะ ล้างหน้าตัวเองค่ะ
เราได้ลองน้ำผึ้งแล้วเดี๋ยวต่อไปลองเป็นแบบของประจำฤดูกาลนี้ดีกว่านะคะฤดูกาลนี้มีอะไรเด็ดๆไหมคะพี่มะขาม
ชอบทานประมาณไหน
คุณผู้หญิงคนนี้ชอบทานประมาณเปรี้ยวหวานไม่ดื่ม passion fruit ค่ะไม่ cucumber ไม่ tomato ไม่ pomegranate ก็คือ seasonal ของที่เนี่ยเขาจะใช้เป็น item อะค่ะวัตถุดิบของไทยแท้ๆเลยนี่คือใบหูเสือนะฮะคุณผู้ชมขาเหมือนอะไรรู้ไหมกะเพราหลังบ้านที่ใหญ่กว่าเคี้ยวเลยเหรอฮะ
ไม่ ตัวค็อกเทลอร่อยมาก
อ่ะมาจัดมาฮะ ต้องบอกว่าแก้วนี้ใหญ่ถือว่าคุ้มเราชิมเนี่ย อร่อยมากอ่ะลองกินมันสดชื่นมาก
กลิ่นหอมมาเลยอ่ะ
กินง่าย
อร่อยมาก
หนูมีความรู้สึกหลังจากที่หนูไปบาร์ค็อกเทลมาหลายๆที่อ่ะคือความแก้วเล็กแก้วใหญ่อ่ะขึ้นอยู่กับความกินง่ายใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยกินง่ายคือแก้วใหญ่กินยากแก้วเล็กเพราะว่าบางทีอ่ะไปบาร์อื่นอ่ะมันก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยแต่ถ้าที่บ้านหนูอะนะถ้ายิ่งแบบแรงๆอ่ะคือต้องเป็นใส่ฝา เราเดินทางมาสู่แก้วที่6แล้วอันนี้คือเป็น Eastern Honey นะคะ
อร่อยไหม
เหมือนน้ำผึ้งเลยกินง่ายมากหนูถามเลยสิว่าแก้วกินได้ปะ มึงอร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากเหมือนน้ำผึ้ง
เอออร่อย
อุ้ยแต่แก้วเขาสวย ดินดีมากเลย
อร่อย
ดีมากเลยถ้าไม่ได้ลองชิมอ่ะ ยายมะขามให้กูกินช็อต ตลกนะเมาแน่เลยอ่ะ น้องกินเป๊กเดียวพี่กินเป๊กหนึ่งก็คนละกึบ อึ๊บไป เข้าใจกูยังเข้าใจกูยังเข้าใจ
กินเหล้าขาว
กูยัง เมามากอีดอก เมามากทุกคนเรามาอยู่ location เดิมๆกลับแล้วนะคะวันนี้ joy มากที่เยาวราชซอยนานา
ใช่
เอางี้ร้านแรกให้กี่คะแนนร้านสองให้กี่คะแนนเริ่ม
ร้านแรกฉันให้7
เพราะ
เมนูมันน้อยแล้วมันก็มีความแบบส่วนใหญ่อาจจะเน้นไปทางเครื่องเทศเพราะฉะนั้นมันก็จะกินได้น้อยนิดนึงร้าน2หรออร่อยแล้วก็ค่อนข้างแบบ take care ลูกค้าบริการดีมากให้9
อ่ะเจคอบ
ร้านแรก ให้6กูรู้สึกว่าเขาอะทำอาหารนะตรงบาร์เลยมันมีเครื่องเทศอะมันเหม็นมันฉุนกูให้6แต่ร้านเมื่อกี้ให้9เหมือนกันเพราะมันได้พูดคุยอะได้พูดคุยกับคนทำได้พูดกับบาริสต้าว่านี้มันเป็นยังไงเขาก็แบบคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยจนเราเสียไป 4-5 พัน
สำหรับตูนนะคะตูนให้8เท่ากันทั้ง2ร้านร้านแรกเนี่ยตูนแบบว่าไม่ชอบเครื่องดื่มแต่ชอบ location สำหรับร้าน2ตูนไม่ค่อยชอบ location แต่ชอบเครื่องดื่มทุกร้านที่เราไปวันนี้มันมีข้อเปรียบเทียบกันหมดแต่ว่ามันอยู่ในซอยเดียวกันเอาเป็นว่าจบร้านนี้ต่อร้านนู้นได้บาร์ลับของเราไม่บอกชื่อนะคะว่าที่ไหนแต่ว่าแถวเยาวราชซอยนานาค่ะยังไงก็มาตามหากันได้เจอกันคลิปหน้ามึงไปก่อน
มีหลายร้านที่อยากไป
จอยเวอร์ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย love you.